ที่อาสมฤาษีเณรถนนหมายเลข 9 กาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันตกปทุมธานี มีประชาชนเดินทางไปกราบไหว้ขอพรปู่ฤาษีพรหมเวทสีทององค์ใหญ่ กุมารทองเจ้าสัวเฮงท้าวเวสสุวรรณและยังได้ร่วมพิธีต่างๆ ทั้งพิธีถวายข้าวสาร สร้างบุญสร้างกุศล พิธียกพ่อแก่ พิธีโบราณที่มีเพียงหนึ่งเดียว พิธีประพรมน้ำมนต์และอาบน้ำมนต์หมื่นวัด โดยหลายคนยังให้อาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธิคุณ ลงณพลักษณ์หน้าทองและเจิมมือเปิดดวงเศรษฐี เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยสิ่งของต่างๆที่นำมาแก้บนทั้งน้ำแดงข้าวสารฟักทองขนมของเล่น ทางอาสมได้บริจาคต่อให้แก่โรงเรียนวัดและมูลนิธิต่างๆ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป โดยในระหว่างทำพิธีหลายคนมีอาการคล้ายจะอาเจียนกรีดร้อง ร้องไห้คล้ายอาการของขึ้น เมื่อเสร็จพิธีประชาชนที่มาอาสมยังได้ไปส่องอ่างน้ำมนต์ตัวเลขมงคลบนศาลาบุญช่วยเพื่อนำไปเสี่ยงโชคโดยเลขที่อ่างน้ำมนต์ได้แก่เลข 2 3 4 5 6 7 ซึ่งลอยจับกลุ่มกันเรียกว่าเทวบันดาล เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะมาถึงนี้ สนใจใกล้แก้ว รายงาน นายแพทย์ภาคีทรัพย์พิพัฒน์สาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่ 7 เป็นประธานเปิดตึกเรือนอุ่นใจในโรงพยาบาลท่าคันโทอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นหน่วยบริการดูแลผู้ป่วยจิตเวชฉุกเฉิน นายแพทย์พุทธรักษ์ดีศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าคันโทกล่าวว่า การจัดตั้งตึกเรือนอุ่นใจเกิดขึ้นจากความตระหนักถึงปัญหาสุขภาพจิต การใช้สารเสพติดที่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะผู้ป่วยจิตเวชที่มีพฤติกรรมรุนแรงจากการใช้สารเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อผู้ป่วย ครอบครัวและสังคมโดยรวม ตึกเรือนอุ่นใจแห่งนี้ จะเป็นสถานที่ดูแลผู้ป่วยจิตเวชระยะฉุกเฉิน ให้ได้รับการรักษาในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ทั้งสำหรับตัวผู้ป่วยเองและเจ้าหน้าที่ผู้ดูแล การเปิดให้บริการครั้งนี้ ถือเป็นการพัฒนาด้านบริการสุขภาพจิตในชุมชนโดยมุ่งเน้นการดูแลผู้ป่วยในภาวะวิกฤตอย่างทันท่วงที และเตรียมความพร้อมสำหรับการฟื้นฟูสภาพจิตใจ อย่างไรก็ตามการเปิดตึกเรือนอุ่นใจในครั้งนี้ยังนับเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทุกท่านของโรงพยาบาลท่าคันโท ที่มุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการดูแลผู้ป่วย เพื่อตอบสนองความต้องการด้านการดูแลสุขภาพจิตของประชาชนในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน จ่าสิบเอกธวัชชัยกาวีละรองนายกเทศมนตรีตำบลหัวดง เป็นประธานเปิดงานตลาดนัดนวัตวิถีของดีหัวดงครั้งที่ 7 ที่โรงเรียนเทศบาลหัวดงตำบลแม่ปูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ภายใต้แนวคิดนุ่งผ้าไทยสะพายถุงย่ามมาช็อปชมชิมของกินของใช้บ้านหัวดง เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การจัดการศึกษา ประสานความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองชุมชนศิษย์เก่าและองค์กรอื่นๆ ในการพัฒนาวิถีการเรียนรู้ของผู้เรียนในวิถีอัตลักษณ์ของชุมชน สร้างจิตสำนึกรักบ้านเกิดให้มีความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่น และด้วยการกระตุ้นการท่องเที่ยวในวิถีชุมชน โดยมีนางรัชดาพรพรหมจุ้ยผอ.โรงเรียนเทศบาลหัวดง พร้อมด้วยคณะครูเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนและประชาชนชาวอำเภอลับแลเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก ภายในงานมีนิทรรศการผลการจัดการศึกษาของโรงเรียนองค์กรและหน่วยงานเครือข่าย ชมและเลือกซื้อสินค้าผลผลิตในวิถีชุมชน ของกินของใช้และผลงานของนักเรียน กิจกรรมนั่งขันโตกกินข้าวแลง ชมการแสดงของลูกหลานบ้านเฮา การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านของนักเรียน ชมรมผู้สูงอายุรายได้ตำบลแม่พูน การแสดงดนตรีของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งของนักเรียนอายุไม่เกิน 9 ปี และรุ่นไม่เกิน 15 ปี ชิงเงินรางวัลทุนการศึกษาและกิจกรรมอื่นๆ นาคาคาดรำรายงาน